เฉลยแบบฝึกหัดหน้า 55 นะคะทำเหมือนกับหน้า 54 ค่ะ เขาให้เด็กๆคาดคะเนความยาวของกระจกนะคะ คุณครูมองกระจกหอคุณครูแล้วนะคะ คาดว่าน่าจะมากกว่า 30 เซนติเมตรค่ะ คุณครูไปวัดจริงเมื่อกี้นี้นะคะ วัดได้ 90 เซนติเมตรค่ะ ต่อไปเขาให้เด็กๆคาดคะเนความสูงของแก้วน้ำก่อนนะคะ คุณครูคาดคะเนนะคะ น่าจะน้อยกว่า 30 เซนติเมตรค่ะ คุณครูวัดจริงแล้วนะคะ ได้ 18 เซนติเมตรค่ะ แก้วน้ำนี้ก็ขึ้นอยู่กับนักเรียนนะคะ ว่าจะเอาแก้วน้ำแบบสั้นหรือแบบยาวมาวัดนะคะ ต่อไปความกว้างของบานประตูค่ะ คุณครูคาดคะเนจากสายตานะคะ น่าจะมากกว่า 60 เซนติเมตรค่ะ คุณครูวัดจริงนะคะ ได้ขนาด 80 เซนติเมตรค่ะ เสร็จแล้วค่ะสำหรับเฉลยหน้าที่ 55 ค่ะ หน้านี้ไม่มีถูกผิดนะคะ เด็กๆทำกิจกรรมร่วมกันกับผู้ปกครองได้เลยค่ะ